คุณใช่ไหมที่รู้สึกว่าลูกน้องขี้เกียจคุณใช่ไหมที่มอบหมายงานให้ลูกน้องทำแล้วไม่ได้ดั่งใจสักทีให้แก้งานกี่ครั้งก็เหมือนเดิมขาดแรงบันดาลใจขาดความคิดสร้างสรรค์ให้คุณแก้ไขที่บริษัทของคุณในทิศนี้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหมายถึงธาตุดินทิศตะวันออกเฉียงเหนือถ้าเปรียบเทียบเป็นช่วงเวลาของวันก็คือตีหนึ่งจนถึงตีห้าเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงจากความมืดไปสู่ความสว่างเปลี่ยนจากช่วงกลางคืนไปสู่ช่วงเช้าเป็นความเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงฉับพลันสรรพสิ่งเคลื่อนไหวสู่ความสว่างทิศนี้นะคะถ้าปล่อยให้มืดมืดลกลกดำดำไม่ได้จัดข้าวของให้เป็นระเบียบถูกทิศถูกทางเสริมวัสดุตกแต่งด้วยสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลสีครีมสีอิฐแล้วก็สีแทนถ้าตกแต่งแบบนี้แล้วคนในออฟฟิศของคุณลูกน้องของคุณก็จะเกิดความกระตือรือร้นมากขึ้นสมองปลอดโปร่งมากขึ้นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆไอเดียใหม่ๆปณิธานใหม่ๆแล้วแบบนี้ออฟฟิศของคุณก็จะเป็นที่คึกคักนะคะกระฉับกระเฉงงานก็วิ่งนะคะบริษัทก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นหากคุณชอบคลิปแบบนี้ชอบคลิปดีๆแบบนี้ของครูรัญญาอย่าลืมกดติดตามและหากคุณเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยบริษัทฮวงจุ้ยห้องนอนอย่าลืมใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วครูรัญญาจะมาตอบแก้ปัญหาช่วยคุณค่ะสวัสดีค่ะ